ตำรวจยุคใหม่ครับเขาเปลี่ยนจากการปลูกผักเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนจากการปลูกดอกไม้มาปลูกผักบริเวณ ที่พักนี่ตามที่เห็นครับสวัสดีพี่พลครับผมสวัสดีครับขออนุญาตเรียกพี่เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผมครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ผม ดาบตำรวจพลสายกระสุนหัวหน้าหน่วยบริการตำรวจทางหลวง สังขะครับ
พี่พลนะครับ
ตำรวจทางหลวงสุรินทร์ครับ
ดาบพลเนาะเรียกสั้นๆแถวนี้ก็จะรู้จักกันในนามของนายพล
รู้จัก นายพลคนซ้อกราว
<laughs> นายพลนายพลคอนซอกราวเนี่ยพามาดูกันโอ้สบายครับแต่ก่อนตรงนี้เขาจะปลูกผักเอ้ยไม่ใช่ปลูกดอกไม้ให้มันสวยงามแต่ถัดจากนั้นพี่พลบอกว่าแนวคิดใหม่ของตำรวจยุคใหม่เขาจะทำให้เป็นแบบเหมือนกับพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นเกษตรแบบพอเพียงเนาะ
ครับ ครับ
โอเคเลยนอก
ส่วนหนึ่งผมอยากเรียนรู้
อืม เนี่ย
ผมว่าแบบนี้เนี่ยได้กินผัก
โอ้สุดยอดเลยครับ
ปลอดสารพิษแน่นอน
ใช่ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญ
อืม
สำหรับคนเกษียณนะวัยเกษียณต่อเมื่อเกษียณแล้วเนี่ย
อ๋อ
แรงก็ไม่ค่อยมี
<laughs>
นะครับกำลังวังชาก็ไม่ค่อยเยอะ
เออ เออ
บางคนเกษียณไปแล้วก็ที่ทางก็ อาจจะมีไม่มาก
ครับผม
นะ
ก็เลยแบบพอดีพอดีใช่ไหมแบบนี้
ก็ พอดีครับเนี่ยปลูกแค่นี้เนี่ย
อืม
ถ้าเราขายนะอันนี้สมมติว่าถ้าเราปลูกขายเนี่ยวันหนึ่ง 200 บาทได้นะ
ครับผม 200ได้ใช่ไหมครับ
พื้นที่เล็กๆเราวางระบบน้ำในการให้น้ำโดยที่ไม่ต้องให้มันเหนื่อยมาก
ครับผม
ทำก๊อกทำสปริงเกอร์ไว้เนี่ย
อืม
ไม่ต้องไปแบกน้ำมารถแค่เปิดปุ๊บ
อืม ไหลแล้ว
ไปแล้ว
ส่วนตรงนี้ด้านหน้าอันนี้เป็นบริเวณคลองน้ำทั่วๆไปข้างถนนเนาะ
ครับผมครับ
แต่พี่พลก็เปลี่ยนจากคลองน้ำธรรมดาเฉยๆเนี่ยปรับประยุกต์ใหม่ในการที่จะเลี้ยงปลาได้ด้วย
ครับเลี้ยงปลาได้ด้วย
เป็นดอกบัวเพื่อความสวยงาม
ดอกบัวเพื่อความสวยงาม
ผสมผสานกันเนาะขออนุญาตไปดูพริกหน่อยเห็นพริกสวยงามมากเลยพี่เมื่อกี้
ครับ อ่ะ ครับผมครับ
นี่มีพริกมีมะเขือมีผักกาดผักบุ้งผักชีเนี่ย เกือบจะทุกอย่าง ถามหน่อยเถอะว่าได้ไปตลาดสดบ้างไหมนี่
ก็โอ้ผมรู้สึกว่า ตลาดสดเนี่ยผมไปซื้อแต่เกลือกับชูรสน้ำปลากันเลยครับซอส
<laughs> ถ้าเกิดกับชูรสปลูกได้เนี่ยคงไม่ต้องซื้อนะ
ว่าเสร็จผม
<laughs> แต่เผอิญว่ามันต้องซื้ออ่ะ
ครับ
อันนี้ก็พริกอู้พริกสวยด้วยครับ
ครับ
และก็ที่สำคัญที่สุดหัวใจสำคัญ พี่พลท่านก็จะใช้เป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยศึกษาจากโลกออนไลน์เนาะอะไรไม่รู้ก็ศึกษาเนี่ย
เนี่ย ครับออนไลน์ ทุกวันนี้มันออนไลน์
นี่ เป็นแบบนี้
Google อาจารย์ Google เนี่ย
อืมประชาชนทั่วไปสามารถมาศึกษาดูงานได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะ
อืม
พอจะมีความรู้ได้แบ่งปันได้บ้างอยู่
คิดว่าน่าจะพอแบ่งปันได้ อ่าอาจจะไม่มากแต่อย่างน้อยๆก็จะเป็นแนวทางเนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่อ่ะผมชอบพริกเอางี้พี่มาดูตรงนี้ก่อนเนี่ย
ไหน
อันนี้เป็นพริกช่อนี่พี่นั่งดูใกล้ๆเนี่ย
เนี่ยพริกช่อครับเนี่ยใช่
นี่ใช่ครับผมมันจะออกมาแบบเป็นสวยงามเนาะแล้วมันก็เป็นแบบเป็นอาหารได้ด้วย
เนี่ย เนี่ยครับ ผมว่าถือว่าดกนะ
เป็นแบบเป็นช่อเป็นช่อแบบนี้ดกครับเนี่ย
ดก
มันสวยงามด้วยนี่
ถือว่าดก ครับ
ลองจินตนาการว่าถ้ามันแบบเป็นสีแดงๆเหลืองๆออกมา
เต็มต้นเนี่ย
ผมก็มองว่ามันก็สวยนะ
ครับ
พอๆกันกับดอกไม้เลย
ครับ
และที่สำคัญที่สุดข้อแตกต่างคือมันกินได้ด้วย
กินได้ด้วย
อืมโอเคเลยครับ
สวยกว่าดอกสวยกว่าดอกไม้ผมมองดูแล้วผมว่าสวยกว่าดอกไม้นะ
ครับ ครับผมเดี๋ยวอีกสักพักมะละกอก็จะออกลูกเนาะ
ใช่ครับอีกสักพักหนึ่ง
ตรงนี้เขาจะใช้เป็นปุ๋ยคอกนะในการที่จะมา
เราใช้ปุ๋ยคอก
ทำ ด้านนู้นขอไปดูผักบุ้งไปดูผักชีลงผักชีลาวหน่อย
ครับ ครับ
ประชาชนทั่วไปอย่างเช่นมาขอแบ่งปันนิดๆหน่อยๆได้ไหมครับนี่
โอ้ได้เลยครับยินดีเสมอ
อย่างเช่นผมจะทำต้มปลาผมขี้เกียจไปตลาดเนี่ยแวะมาได้เนาะ
นั่น ได้เลยครับมีมาบ่อยครับมีประจำครับ
อืม อ๋อเลยครับ
พี่น้องครับพี่น้องที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงแถวนี้
อ๋อเนี่ย
แกขี่รถผ่านมาก็เอ๊ะ
ทำส้มตำอยากจะกินผักบุ้งหน่อยก็แวะมา
พอ ครับ บางคนขี่รถมาถึงตู้นะนึกเมนูได้ นะจริงๆตอนขี่รถมาเนี่ยยังนึกไม่ออก
<laughs> เออฮะ
พอมาถึงหน่วยบริการปั๊บโอ้วันนี้เนี่ยผัดมะเขือดีกว่า <laughs> ครับ
<laughs> ได้ปลาทูมาแล้วขาดผักใช่ไหม
ครับ
ก็แวะมาได้นี่เป็นแบบนี้เลย
ครับเนี่ย
โอเคเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นแนวทางเป็นแบบอย่างเนาะ สถานีตำรวจไม่ใช่เพียงแค่การจราจรอย่างเดียวแต่มันก็ยังหมายถึงในเรื่องของการที่จะแบบบริการประชาชนในเรื่องของ
ครับ
ความรู้แล้วก็ผักแบบธรรมชาติด้วย
ครับ
ที่นี่
ที่นี่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงสังขะครับผม
โดยคุณพี่
ผมดาบตำรวจพลสายกระสุนหัวหน้าหน่วยบริการครับ
ขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ